สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับครูอุทัย ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 5 ภูมิศาสตร์นะครับ เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ลักษณะทางกายภาพของจังหวัดเรื่องที่ 4 นะครับ การใช้แผนที่ และรูปถ่ายเพื่อการเรียนรู้พื้นที่จังหวัด ซึ่งมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ข้อ 1 นักเรียนอธิบาย การใช้แผนที่ เพื่อการเรียนรู้พื้นที่จังหวัดนะครับ ข้อ 2 นักเรียนจำแนกองค์ประกอบสำคัญของพื้นที่จังหวัดได้ ข้อ 3 นักเรียนเห็นประโยชน์และความสำคัญของ การศึกษาเรียนรู้แผนที่จังหวัดนะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญของการศึกษาในครั้งนี้ เขาบอกว่าแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ ทำให้ทราบลักษณะทางกายภาพของจังหวัด ทั้งที่เป็นภูเขา แม่น้ำ ลักษณะของดิน ป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดนะครับ โดยมีเครื่องหมาย นะครับ เครื่องหมายนะครับนักเรียน เครื่องหมายและสัญลักษณ์นะครับ แทนสิ่งต่างๆที่อยู่ในแผนที่นะครับ ส่วนรูปถ่ายทางอากาศหรือ ภาพจากดาวเทียม ทำให้ทราบความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งแผนที่รูปถ่ายภาพถ่ายจากดาวเทียม เป็นเครื่องมือช่วยให้เราเห็นความสัมพันธ์ของพื้นที่ในจังหวัดนะครับ ความสัมพันธ์กันนะครับ เกี่ยวกับแหล่งน้ำทรัพยากรอื่นๆ และสภาพการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การวางแผนการใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลักษณะ ของแผนที่โลกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่จังหวัดก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เส้นสมมุติที่เขาทำขึ้นมานะครับ ซึ่งมีทั้งเส้นแนวนอนและแนวตั้งนะครับนักเรียน ซึ่งเส้นแนวนอนนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรที่เข้าใจกันนะครับ เส้นนี้ก็จะทำหน้าที่แบ่ง ซีกโลกออกเป็นซีกโลกเหนือนะครับนักเรียน แล้วก็ซีกโลกใต้นะครับ ถือว่าเส้นนี้เป็นเส้นศูนย์องศานะครับ แล้วก็นับไปนะครับ 10 20 30 40 50 60 70 80 จนถึง 90 ตรงขั้วโลกเหนือนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ซีกโลกใต้นะครับ นับ ลงไป 10 องศา 20 30 40 จนถึง 90 องศาตรงขั้วโลกใต้นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ละติจูดนะครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าเส้นลุ้งตะแคงนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับที่ลากผ่านจากขั้วโลกเหนือ นะครับ ลงมาขั้วโลกใต้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นลองจิจูดนะครับ ลองจิจูดคือเส้นแวงหรือเส้นตั้งนะครับ และละติจูดลุงตะแคงลองจิจูดแวงตั้งนะครับ เส้นตั้งนี้ก็จะเป็นเส้นสมมุติที่ นะครับลากผ่าน แบ่งโลกออกเป็นซีกโลก ตะวันออกกับซีกโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งก็ จะนับจาก นะครับ0องศานะครับ ไปจนถึง180องศานะครับ นักเรียน จะเห็นได้ว่าเส้นสมมุติที่แบ่งกันนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นซีกขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นะครับ ประเทศไทยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เส้นศูนย์สูตร0องศาคือเส้นตรงนี้นะครับ เราสามารถจะบอกได้ว่าประเทศไทยอยู่ทาง ซีกโลกเหนือนะครับ แล้วก็อยู่ทางซีกโลกตะวันออกนะครับสังเกตเห็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ W ตรงนี้นะครับ W เนี่ยแปลว่าทิศตะวันตกส่วน E เนี่ยทิศตะวันออกนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่ง นะครับ เห็นแล้วว่านี่คือประเทศไทยจงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น ซีกโลกเหนือใต้ก่อนนะครับด้วยเส้นนี้นะครับนักเรียน ส่วนเส้นตั้งนี้ก็จะเป็นแบ่งโลกออกเป็นซีกโลกตะวันออกกับซีกโลกตะวันตกนะครับ ซึ่งเส้นนี้ลากผ่าน เมืองกรีนิชประเทศอังกฤษนะครับเป็นเส้นแรกนะครับนับออกไปนี้ก็จะเป็น นับจากเส้นนี้ทางทิศตะวันตกก็จะเป็น 10 20 30 ไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน แล้วก็นับจากเส้นนี้ไปทางซีกตะวันออกก็จะเป็น 10 20 30 40 ไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน เพราะนั้นเนี่ยในแผนที่ประเทศไทยเราจะเห็น ตัว N กับตัว E นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็น N ก็คือเหนือนะครับ ทิศเหนือ E เนี่ยคือออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าประเทศไทยอยู่ทางซีกโลกเหนือและอยู่ทาง ทิศซีกตะวันออกโลกตะวันออกนะครับนักเรียนส่วนทางส่วนนี้นะครับ N กับ W เนี่ยหมายความว่าอยู่ทางซีกโลกเหนือแต่ว่าอยู่ทาง โลกตะวันตกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ S นี่แปลว่าใต้นะครับ เขาอยู่ทางซีกโลกใต้แล้วก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ บริเวณนี้ก็เหมือนกันครับ เขาประเทศเหล่านี้อยู่ทางซีกโลกใต้แล้วก็เป็นซีกโลกตะวันออกนะครับนักเรียน ซึ่งเส้นสมมุติที่เขาทำขึ้นมานี้นะครับ สามารถบอกพิกัด บอกจุด บอกตำแหน่ง บอกที่ตั้งได้บนพื้นที่โลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ประเทศไทยเนี่ย นะครับ อยู่ตรงประเทศไทยนี่อยู่ระหว่างเส้นละติจูดนะครับ เส้นรุ้งเส้นตะแคงเนี่ยนะครับ 5 องศา นะครับ ประมาณ 5 องศาถึง 20 องศาเหนือนะครับนักเรียน แล้วก็อยู่ระหว่างเส้นลองจิจูดนะครับ เส้นแหวงหรือเส้นตั้งนี่ ประมาณ 97 ถึง 105 องศาตะวันออกนะครับนักเรียน ก็จะมีคำถามถามมาว่าเอ๊ะแผนที่นี้คืออะไรนะครับ แผนที่ก็คือสิ่ง ที่แสดงลักษณะของพื้นผิวโลก ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยทำลงบนวัตถุที่มี พื้นแบนราบนะครับด้วยการย่อส่วน จากของจริงนะครับให้เล็กลงแล้วก็ใช้เครื่องหมายกำกับนะครับ ใช้แล้วก็ใช้สัญลักษณ์กำกับแทนสิ่งต่างๆบนผิวโลกนะครับ แล้วแผนที่มีความสำคัญยังไงล่ะมีประโยชน์อะไรนะครับ แผนที่มีความสำคัญมีประโยชน์ก็คือเป็นเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ศึกษาค้นคว้า ให้เราเข้าใจสิ่งแวดล้อมลักษณะทางกายภาพ ต่างๆบนผิวโลกจากอดีตจนถึงปัจจุบันและคาดการณ์ถึงอนาคตได้นะครับ ซึ่งมาดูสัญลักษณ์โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปที่เราจะเห็นในแผนที่ที่เราจะศึกษาในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ จุดวงกลมแล้วก็มีจุดดำๆอยู่ตรงกลาง จะเป็นที่ตั้งของจังหวัดนะครับ บางแผนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็มีจุด นะครับดำๆตรงกลางแบบนี้ นะครับ จะใช้เป็น สัญลักษณ์แทนที่ตั้งของจังหวัดก็มีนะครับ ส่วนจุดดำๆเฉยๆเนี่ยเป็นที่ตั้งของอำเภอนะครับ แล้วก็เขาก็จะเขียนบอกต่อไปว่าเป็นอำเภออะไรเป็นจังหวัดอะไรนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเป็นสถานที่สำคัญ ที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะครับ แล้วเขาก็จะเขียนเอาไว้กำกับอีกต่างหากนะครับ ว่าเป็นสถานที่อะไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นสถานีรถไฟ นะครับ หรือบางแห่งก็จะเป็น เส้นขีดเหมือนกับขั้นบันไดนะครับแทน ทางรถไฟแล้วก็สถานีรถไฟนะครับอันนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับนักเรียน ไม่ใช่ทางรถไฟนะครับ ส่วนเส้นแบบนี้นะครับเป็นทางหลวงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่แทนถนนนะครับ ส่วนลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแม่น้ำนะครับนักเรียน ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น สัญลักษณ์แทน อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่จะเป็นทางรถไฟนะครับ อันนี้เส้นขีดจุดๆนะครับเป็นเส้นขอบเขตของจังหวัดนะครับ เส้นขีดจุดขีดจุดขีดจุดไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเส้นขอบเขตของอำเภอนะครับจะสังเกตเห็นได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตรง เนี่ยสามเหลี่ยม ที่เป็นลายๆแบบนี้นะครับเป็นเส้นเป็นสัญลักษณ์ที่แทนลักษณะการสูงต่ำของพื้นที่ นะครับ ในแต่ละที่นะครับนักเรียน ซึ่งถ้าสีเขียวก็จะ มีพื้นที่ นะครับถ้าเปรียบเทียบกับระดับน้ำทะเลก็สูงไม่มากนักนะครับ สีเหลืองก็จะประมาณว่าพื้นที่เป็นเนินเป็นโนนนะครับ ตรงบริเวณนี้พื้นที่สีแดงนะครับก็จะเป็นลักษณะ เป็นที่สูงนะครับเป็นภูเขานะครับ ประมาณ 200-300 ขึ้นไป200 เมตร 300 เมตรขึ้นไปจากระดับน้ำทะเลนะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนก็พอที่จะเห็นแล้วว่าการ ดูแผนที่เราจะต้องทำความเข้าใจสัญลักษณ์ต้องทำความเข้าใจเครื่องหมายต่างๆแล้วเสียก่อนนะครับเพื่อที่จะ ได้รู้ นะครับความสูงความต่ำลักษณะภูมิศาสตร์รู้เป็นแม่น้ำรู้เป็น พื้นที่สูงพื้นที่ต่ำนะครับนักเรียนครับคลิปนี้ครูไทยเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ